สวัสดี เอฟ ซี ช่องทนายศักรินทร์ Family นะครับ วันนี้มาตลาดนะครับ มาตลาดนัดโรงเรียนเทพลีลานะครับ ปกติข้าง ฟุตบาทจะให้มีที่จอดรถ ข้างถนนนะครับ ซอยข้างๆหน้าวัดเทพนะครับ แต่วันนี้มีกรวยวาง ไม่ให้จอดก็เลยต้องเข้ามาด้านใน ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆอุโบสถนะครับ ก็ ทักทาย เอฟ ซี ให้ดูคลิป ครับ นี่เป็นหอฉันหอนาฬิกา เรียกว่าหอเพลนหอระฆังนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ ที่ ตรงข้ามต้นมะขาม ก็ตรงนี้จะเป็นพระอุโบสถที่ เวลามี พิธีเวียนเทียนในวันวิสาขบูชามาฆบูชาก็จะมาที่นี่นะครับ เป็น วัดที่ใกล้บ้านนะครับ วัดเทพลีลาพระอารามหลวงนะครับ กรุงเทพมหานคร ให้ดูบรรยากาศไอ้ที่จอดรถนะครับ ตรงมุมนี้ แนวจอดรถนะครับ บางคนก็เอามาจอดไว้แล้วก็อาจจะไปทำบุญบ้าง เอาไปทำธุระปะปังย่านนี้หรือไม่ก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ ก็อย่างที่แอดบอกมาจอดแล้วก็ไปตลาดนะครับ ไปซื้อกับข้าวนะครับ หาที่จอดรถยากขึ้นทุกวันนะครับ ได้ดูต้นมะขาม ตรงตรงบางบาง อุโบสถนะครับ ตรงนี้ ก็หลังจากที่ไปออกกำลังกายนะครับ ที่สนามราชมังมา แล้วก็แวะมาตลาด แล้วก็ซื้อกับข้าวแล้วก็เข้าบ้าน วันนี้ก็เตรียมอ่านหนังสือ เอ่อทบทวน ออนไลน์ที่อาจารย์สอนนะครับ ก็ได้ประมาณสามวิชานะครับ เหลืออีกประมาณสามวิชานะครับ ก็จะจบปิดคอร์สนะครับ ของ เนติบัณฑิตภาคสมัยที่สองทับสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอ้ยสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสมัยที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ภาคสอง วันที่สามสิบมีนาสอบ ขาวิธีพิจารณาความแพ่งหรือเรียกว่าขาวิแพ่งนะครับ ก็ขอกำลังใจ เอฟ ซี นะส่งมาเยอะๆนะครับ จะได้ สอบผ่านนะครับ แล้วก็วันที่หก เมษายนสองห้าหกแปดสอบขาวิอาญานะครับ ก็ปีนี้ก็ถามว่าเตรียมตัวดีไหมก็ค่อนข้างดีกว่าทุกปี แล้วก็เข้าใจเนื้อหา เข้าใจบทเรียน มากขึ้นนะครับ เรียนเรียกว่า เป็นระบบ โยง มาตราเป็นระบบ ก็เข้าใจขั้นตอน ที่ชัดมากขึ้นนะครับ เช่นการสอบสวน อำนาจการสอบสวนอำนาจพนักงานสอบสวนรับผิดชอบ การสอบสวนเด็ก นะครับ บุคคลเด็กที่อายุยังไม่เกินสิบแปดปีบริบูรณ์เนาะ แล้วก็ขั้นตอนการสั่งฟ้องของพนักงานอัยการต่างๆรวมทั้งการชันสูตรพลิกศพ ก็โอเค เอฟ ซี มัน มีความเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมนะมีฎีกาใหม่ๆนะครับ รวมทั้งภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายก็เข้าใจขึ้น รวมทั้งกฎหมายพิเศษกฎหมาย ล้มละลายฟื้นฟูกิจการก็เข้าใจมากขึ้นนะ เข้าใจลึกซึ้งกว่าเดิมนะครับก็พร้อมที่จะไป ประลองเรียกว่าเข้าสนามสอบนะครับ เข้าสนามสอบแล้วก็มี กฎหมายใหม่เข้ามาในปีนี้ในปีแรกก็คือ พระราชบัญญัติเยาวชน และ คดีเด็กวิธีพิจารณาคดีเด็กและครอบคดีและคดีครอบครัวนะครับเข้ามาอีกฉบับ ก็ค่อนข้าง จะโอเคกับอาจารย์ท่านสอนนะท่านก็นิสัยสอนได้ดีมากๆนะ พรุ่งนี้ก็ทำงานปกตินะครับก็เดี๋ยวจะไปคัดเอกสาร ทะเบียนราษฎร์คัด โฉนดห้องชุดนะครับเตรียมฟ้องคดีประมาณ เกือบเกือบ เอ่อสิบกว่าคดีนะครับกลางเดือนนี้นะครับก็ คือถือว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี บรรยากาศยามเย็นเมื่อสักเมื่อสักครู่มีพระสงฆ์เดินมานะมาดูรถ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็เป็นการทักทายนะครับ คงไม่มีที่จอดแล้วต้องรอตรงนี้แหละอาจจะมีรถเลื่อนออกเมื่อกี้จะไปทันหรือเปล่าไม่รู้ จะลองไปดูว่าไปทันไหมโอเคครับ เอฟ ซี ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ